ไปพูดคุยกันอีกหนึ่งประเด็น ผมเชื่อว่าหลายคนคง
ครับ
อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมโดยเฉพาะหุ้นของ
ครับ
AOT
อือฮึ
ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคา AOT เนี่ยปรับลงมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
40 กว่าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับแล้วหลักๆประเด็นหนึ่งที่ AOT เจอคือเรื่องของ short sell
อือฮึ ใช่ มี short sell ด้วยแล้วมีโปรแกรมเทรดกระหน่ำเข้าไปอีก
คงปฏิเสธไม่ได้
ก็เรียกว่าหลายหลาย
หลายดอก
หลายดอกดอกแรกก็คือเรื่องของทัวร์จีน ที่มีออกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับว่ามีการยกเลิกสล็อตบินนะฮะเขาเรียกว่าหายไปประมาณสัก
ใช่ครับ
39-40% เลยด้วยซ้ำไป
ครับ
นะในช่วงของเดือนธันวาแล้วก็เดือนมกราคมนะครับอันที่2ก็คือ short sell นะฮะก็อันนี้ก็ถูกไปขาย short เยอะ อันที่3ที่กระหน่ำไปอีกก็คือ robot trade ไงอย่างที่เรามีการนำเสนอไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับ 40% เมื่อวันก่อนนะวันพฤหัสหรือวันศุกร์ที่แล้วนะ
อืม
คงจำกันได้นะฮะโอ้โหราคาลงไปทั้ง 5% ซึ่งจริงแล้วก็แน่นอนแล้วฮะ
ครับ
2-3 ดอกตรงนี้ฮะก็เป็นปัจจัยเชิงลบอย่างที่คุณจตุพรพูดถึงแต่ว่าโอเคละ มันก็รับรู้กันไประดับหนึ่งละเรื่องสล็อตจีนแต่ว่าเรื่องจีนเนี่ยล่าสุดทาง AOT เขาก็ยืนยันใช่ไหม
ว่าไงฮะ
ว่าตารางบินฤดูหนาวเนี่ยฮะ AOT เนี่ยผู้โดยสาร รวมทั้ง6โดน6สนามบินนะครับน่าจะอยู่ที่ระดับ 51.11 ล้านคนหรือว่าเพิ่มขึ้นนะฮะจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยประมาณ
อืม
20.32% โดยเป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศเนี่ยประมาณสัก
โอ้
29.54 ล้านคนอันนี้เพิ่มขึ้นประมาณสัก 35% ผู้โดยสารที่เดินทางกันในประเทศเนี่ยประมาณ
ครับ
21.54 ล้านคนหรือเพิ่มขึ้นประมาณ 4.75%
ไม่ได้เยอะเท่ากับระหว่างประเทศ
ไม่ได้เยอะเข้าแต่ว่าอัตราการโตเนี่ยระหว่างประเทศโตเยอะนะ
อืม
35% นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่เมื่อวาน AOT มีการแถลงออกมานะครับแล้วก็ ทางคุณกิรติแถลงโดยคุณกิรติกิจมานวัฒน์นะครับผู้อำนวยการใหญ่ของ AOT แล้วก็นอกจากนี้ครับก็มีการพูดถึงเหมือนกันนะครับว่ากรณีที่บอกว่าจีนเนี่ยสล็อตการบินเนี่ยที่หายไปประมาณสัก 8,000 เที่ยวบินเนี่ยในช่วงฤดูหนาวนี้ก็คือพฤศจิกาถึงมีนาคมปีหน้าเนี่ยครับเขามองว่าเป็นกรณีนี้ถือว่าเป็นปกติอยู่แล้วอันนี้ทางคุณกิรติยืนยันนะครับเนื่องจากว่าในช่วงเปิดจองสล็อตเนี่ยทุกสายการบินจะแจ้งเต็มมาเต็มโควต้าของตัวเองก่อนเลย
ครับ อ๋อ
มี 100แจ้ง100มีพันแจ้งพันก่อนนะครับ
ประมาณว่ากักไว้ก่อน
กักไว้ก่อนก็คือล็อกไว้ก่อน
อ่ะล็อกไว้ก่อน
และเมื่อไปทำการตลาดและพบว่าความต้องการของผู้โดยสารไม่คุ้มค่าหรือไม่สามารถบริหารจัดการเครื่องบินได้เพียงพอต่อการบริการก็จะมีการแจ้งคืนสล็อตกลับมา
อ่า
โดยในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการแจ้งสล็อตน้อยกว่าปีตลอดน้อยกว่าตลอดทั้งปี
ครับ
โดยในช่วงปี 66 เนี่ยฮะมีสายการบินทุกสัญชาตินะฮะแจ้งคืนสล็อตไปประมาณ 85%
อ
นะฮะของจำนวนสล็อตที่ได้รับส่วนกลางปีเนี่ยมีการแจ้งเนี่ยคืนประมาณสัก
ืม
50-60% และล่าสุดเนี่ยปลายปี 66 เนี่ยนะฮะก็ประมาณสัก 40% เอาง่ายๆคือ
ครับ
ดูการคืนสล็อตเนี่ย
มันน้อยลง
มันน้อยลงแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
ครับ
อย่างที่คุณกรติบอกว่าเนี่ยดูจากตรงนี้คือทุกคนเนี่ย จองก่อนเลย
อืม
เหมือนจองที่ก่อนน่ะ
คือเวลามันบินเนี่ยคุณสุประชัยถ้าใครสังเกตเรื่องของการบริหารการบินเนี่ย
ครับ อือฮึ
คือเราเงยหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้านี่เราไม่เห็นนะ
อือฮึ
แต่ถ้าเราดูเรดาร์ที่เขาจับพวกเครื่องบินเนี่ย
อ๋อ เอาของที่บริษัทวิทยุการบินเขาจับอยู่เลย
มันจะบินกันเยอะแยะเลย
อืมอืม
บนเหนือความสูงในระดับที่สายตาเราอาจจะมองไม่เห็น
อ่า
หมายความว่าการจราจรทางอากาศเนี่ยหนาแน่น
ครับ อือฮึ
เนื่องจากว่ามีเครื่องบินขึ้นลง
อ๋อ
ตามคิวตามสล็อต
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องจองสล็อตก่อน
ใช่ครับ
เพื่อจะได้อย่างน้อยเนี่ยจองที่ไว้ก่อนจองเส้นทางการบินไว้ก่อน
อ่า
เพราะถ้าเกิดว่าจองไว้ก่อนสมมุตินะว่าเฮ้ยมีคนมาเข้ามา ก็โอเคก็สบายละ
ครับ
ฉันมีสล็อตบิน
ครับ
แต่ถ้าไม่จองไว้ก่อน
อืม
ปัญหาคือโอ้ผู้โดยสารมาเพียบเลยอ้าวตายห่าแล้ว
ลงก็ไม่ได้
ลงไม่ได้สล็อตเต็มหมดแล้วเขาจองกันไปหมดแล้ว
ปลายทางไม่มี ใช่
มันก็เลยทำให้เสียโอกาส
ถูกต้อง
ก็เลยทำให้ที่ผ่านมาสล็อตที่คุณกิรติบอกนะครับว่ามันก็เลยมีการจองกันเต็มไว้ก่อนนะมี100คุณได้สิทธิ์จอง100ก็จอง100ก่อนและหลังจากนั้นก็ค่อยมาว่าเอ๊ะถ้าดูแล้วมันไม่ครบแน่ก็ค่อยคืนสล็อตทีหลัง
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นคำอธิบายจากทาง AOT นะว่าเอ๊ะทำไมมันหายไปสล็อตบินหายไปประมาณสัก 39% ตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้
ครับ
นะหรือว่าประมาณ 8,000 เที่ยวบินนั่นเองนะครับ แล้วก็กรณีของการคืนสล็อตของสายการบินจีนเนี่ย ทางคุณกิติว่าไม่ได้รับผลกระทบไม่มีผลกระทบต่อจำนวนผู้โดยสารของชาวจีนของ AOT เพราะแนวโน้มผู้โดยสารของชาวจีนเนี่ยในปี 67เนี่ยยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง
อืม
โดยในปี 66 นะฮะ AOT มีสัดส่วนผู้โดยสารชาวจีนเนี่ยประมาณ 12.9% อาตีวงกลม 13% ของผู้โดยสารระหว่างประเทศและประเมินว่าปีหน้าเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น
ครับ
15-16% ของผู้โดยสารระหว่างประเทศ นะครับอันนี้ก็ ทาง AOT นะบอกว่าเพิ่มขึ้นนะ
ครับ
จะประมาณสัก 12 ปีนี้ประมาณ 12.9 แต่ปีหน้าเนี่ยประมาณสัก 15-16% นั่นเองนะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ย AOT เนี่ยยังมีประเด็นหนึ่งนะครับที่เขามีการประกาศก่อนหน้า
ครับ
คือเรื่องของการขึ้นค่าบริการผู้โดยสารขาออกหรือว่า PSC อีก30 บาท
อือฮึ
ต่อหัวต่อคนเนี่ย
ครับ
นะครับโดยผู้โดยสารระหว่างประเทศเนี่ยจาก700 บาทต่อคนเนี่ยจะมีการเก็บค่าบริการเนี่ยเป็น
อือฮึ
730 บาทต่อคน
อืม
นะครับเป็นผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศส่วนขาออกภายในประเทศเนี่ยก็มีการปรับด้วยเช่นเดียวกันนะครับจากเดิมเนี่ยเก็บค่าธรรมเนียมอยู่ที่100
ครับ
บาท
อือฮึ
ต่อคนเนี่ยเป็น130 บาทต่อคนนะครับโดยจะมีผลในวันที่1เมษายนเป็นต้นไปนะครับคือปีหน้า
อือฮึ ครับ ครับ
นะครับยืนยันว่าจะไม่ส่งผลให้เป็นภาระกับผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้นเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย
อื ม
AOT เนี่ยมีการจัดเก็บค่าบริการดังกล่าวจากสายการบินผ่านตั๋วโดยสารอยู่แล้วเปลี่ยนมาเป็นการเก็บที่ผู้โดยสารในรูปแบบ
อืม
PSC แทน
อือฮึ
โดยประเมินว่าการจัดเก็บค่า PSC เพิ่มจะทำให้รายได้ของ
อือฮึ
AOT ในปี 2567 เพิ่มขึ้น 3,600 ล้านบาทครับจากปี 2566 ที่
อืม
AOT เนี่ยมีรายได้อยู่ที่รวม 48,445.5 ล้านบาท
อือฮึ ครับ
แต่ไม่ได้มีนัยสำคัญเพราะเป็นการเพิ่มขึ้นตามจำนวนผู้โดยสารฐานที่เป็นผู้โดยสารของ AOT
อือฮึ
ว่าจะมีผู้โดยสารเนี่ยรวมประมาณ
อือฮึ
120 ล้านคน คือไอ้ตัวเลขที่มันออกมาเนี่ย
อ๋อ อ่าฮะ
มันมีเลขฐาน
อ่า
ในการหาค่าเฉลี่ยอยู่
อ๋อไอ้ที่3,600ไม่ได้เป็นจากการขูดรีดของคนที่เยอะขึ้นมากมากเกินกว่าเหตุแต่ว่าจำนวนผู้โดยสารมันเยอะขึ้น
ครับ อืม
มันก็เลยทำให้ตัวเลขตีนี้มันก็ดูเยอะขึ้น
ครับ
จากฐานตรงนั้นนะครับอือฮึ
ครับ ขณะที่ทางด้านกพทนะครับคุณสุทธิพงษ์คงภูลนะครับผู้อำนวยการกพทก็บอกว่าขณะนี้กพท
ครับ
ได้ประสานให้หน่วยงานด้านการบินทบทวนอัตราการจัดเก็บ PSC ใหม่เพื่อให้สะท้อนต้นทุนปัจจุบันที่ถูกต้องที่สุดเนื่องจากไม่มีการปรับค่า
ครับ
PSC เนี่ยมาเป็นเวลานานแล้ว
อือฮึ
อย่างเช่น AOT ที่ไม่ได้ขึ้น PSC เนี่ยมายาวนานถึง 17 ปีเต็ม
อื
จึงไม่ได้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริง
ม ครับ
โดยต้นทุนบางรายการไม่มีแล้วขณะที่มีรายการใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเช่นเดียวกันก็อยู่ระหว่างการทบทวนศึกษาเป็นเวลา
อือฮึ อือฮึ
1 ปีนะครับซึ่งจะเริ่มศึกษาตั้งแต่ในไตรมาสที่
อือฮึ
4 นี้เป็นต้นไป
อ่าเอาง่ายคือไม่ได้ขึ้นมานานแล้ว
ครับ
17 ปี
แต่เอาจริงๆนะตอนนี้ค่าตั๋วขึ้นไปแล้วนะ
โอ้
คุณสุภชัยไปเชียงใหม่มา
อย่า อย่าให้เซธฮะอย่าให้เซธฮะ
ล่าสุดใช่ไหม
ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยบินกันแค่หลัก เที่ยวละประมาณไม่เกิน 2,000
อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับไปกลับ 4,000
ไม่เกินไม่เกิน ครับ
ปัจจุบันแว่วๆมาว่า
ครับ
หลักหมื่น
หลักหมื่นฮะ
ใช่ไหม
มันต้องดูช่วงอย่างช่วงนี้ high season
อ่า
ลองเข้าไปจองนะฮะสล็อตอะเข้าไปจองเถอะ
<laughs> ครับ
มันก็ประมาณเนี้ยฮะ2,000 up ละ
เออ
2,000 up 3,000หรือว่าถ้ายิ่งใกล้ๆนะ
นี่ local นะ ถูกไหม
เออเออไม่ใช่ low cost ด้วยนะเออก็เออ low cost ด้วยส่วนหนึ่งแต่
อ่า
low cost ถ้าจองนานๆเนี่ยโอเค
อ่า
แต่ถ้าจองช่วงระหว่างนี้ใครจะขึ้นไปเชียงใหม่ช่วงนี้นะจองไม่ว่าจะ low cost หรือว่า
คือจริงๆเมื่อก่อนนะจอง
ปกติเนี่ยฮะ
ล่วงหน้าเดือนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะได้ราคาถูก
900 1,000ยังได้อยู่
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
น้อยมากเลย ฟุกจริงๆฟุกจริงๆมันต้องฟุกจริงๆ
ครับ เออ เออ
แล้วครับเดี๋ยวนี้มันก็จะมีอย่างนี้ฮะคือมีบางสายการบินนะอันนี้ผมไม่อยากระบุนะผมเวลาเข้าไปจองตั๋วเนี่ยมันจะมีเลเวลอย่างนี้ฮะ
ครับ
มันจะมีระดับ ต่ำกลางและก็สูง
อ่า
มีให้เลือก
ครับ
แล้วไอ้ระดับต่ำสุดเนี่ยมันมักจะขึ้นเสมอว่าเหลือแค่2ที่นั่ง
อ๋อ
ทุกครั้งไป เหลือแค่2ที่นั่ง
เขาเรียกว่าเป็นแรงจูงใจ
เกือบ อ่า
คุณสุภชัยต้องจองเดี๋ยวนี้นะ
คุณ สมมุติว่ามันสมมุติว่า ต่ำสุดคือ1,800ใช่ไหมฮะ
ครับ
กลางๆก็ประมาณ2,300
อ่า
สูงสุดคือ3,000 กลมๆนะไอ้1,800มักจะขึ้นเสมอเหลือ2ที่นั่งเสมอ
ครับ
ผมไม่เคยเห็นบอกเหลือหนึ่งที่นั่งเลยนะจะมีว่าเหลือ2ที่นั่ง
ครับ
มันเป็นการบีบไง
อ่าอ่า
เฮ้ยพอกูไม่จองกันตายห่าแล้วอีกข้ามไปอีกวันใน2ที่นั่งเท่านั้นเองกูจะต้องไปเจอ2,300ละ
ต้องรีบละ เออ ครับ
มันก็เลยเนี่ยฮะมันเป็นเทคนิคไง
อ่า
มันเป็นเทคนิคการขายเหมือนกันนะเป็นกลยุทธ์การตลาด
อ่า ครับ
คือบีบให้ลูกค้าต้องเร่งตัดสินใจซื้อไม่งั้นคุณเจอ2,300 คุณต้องถ้าคุณจะได้1,800
ใช่
เดี๋ยวนี้นะ2ที่นั่งเท่านั้นนะ
แล้วตอนนี้ยังมีไหมราคา 1,800 เนี่ย
แทบจะไม่เห็นนะ
ที่ผมพูดอย่างนี้คือถ้าเกิดแฟนๆรายการเข้าไปดูตอนนี้
<laughs> ครับ
การจองตั๋วเครื่องบิน
อือฮึ
แม้จะเป็นเส้นทางในประเทศเนี่ย
ครับ
ไม่ถูกแล้วนะ
ไม่ค่อยถูกละไม่ถูกละ
มันสะท้อนถึงความต้องการต้นทุนต่างๆที่มันเพิ่มขึ้น
อืม อืม
ในด้านการบินนะครับไปภูเก็ตเดี๋ยวนี้
ครับ
อย่างน้อยๆคุณต้องมีหลักหมื่นนะ
<laughs> ใช่ใช่
บางคนบอกว่าราคาตั๋วเนี่ยพอๆกับไปญี่ปุ่นเลย
ครับ <laughs> เออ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 
คำถามที่ตามมาคือผมเองก็มีโอกาสคุยนะกับพี่ๆที่เขาไปเที่ยวเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าเขาก็เลือกไปญี่ปุ่นดีกว่า
อืม
ในเมื่อ ตั๋วเครื่องบินเนี่ย <laughs> มันเท่ากับ
เออ
ในประเทศเรา
เออเออเออนะฮะ
ก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์คือโอเคแหละมันก็มีการปรับขึ้นตามต้นทุนที่มันเกิดขึ้น
อืม ใช่ใช่
แต่มันก็ต้องดูว่าถ้ามันจะต้องกระตุ้นการท่องเที่ยวจริงๆเนี่ย
อืม อืม
มันจะมีทางออกร่วมกันไหม
อืม
ในเรื่องของค่าตั๋ว
ก็เรียกว่าช่วงนี้หมดเวลาตั๋วถูกแล้วเพราะเมื่อก่อนมันแข่งกันเดือดไง
ใช่
เดี๋ยวนี้มันก็การแข่งขันมันลดลงไป
ครับ
นะครับก็อย่างว่าแหละฮะช่วงนี้มันก็อย่างว่ามันหายไป3 ปีเนี่ยมันเกิดเขาเรียกว่าแรงกดดันที่จะต้องเดินทางไง ทุกคนอยากเที่ยวไม่ได้เที่ยวมาโอ้โหปี2-3 ปีที่แล้วไม่ได้เที่ยวเลย
ครับ
ก็เที่ยวสักหน่อยเที่ยวสักหน่อยก็แน่นอนต้นทุนนิดหนึ่งนะครับ
ครับ แต่ว่า AOT เนี่ยเขาจะได้จากตั๋วเนี่ยคือค่าธรรมเนียมสนามบิน
ใช่ใช่ใช่
ที่เขาจะได้
ไอ้เรื่องค่าตั๋วเนี่ยก็โอเคแหละเป็นเรื่องสายการบินแต่เขาจะได้ค่า PSC แล้วก็ค่าบริการอื่นค่าจองสล็อตจะฮะค่างวงที่
ครับ ต่างๆบริการ
บางสายการบินเนี่ยจองงวงไว้แต่ไม่เข้างวงก็มี
ซึ่ง มันก็จะอยู่ในค่าตั๋วของเราที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับค่าธรรมเนียมสนามบิน
อ่า อ่าใช่
ที่สายการบินเนี่ยเขา
ก็จะบวกบวก
เอาไปถัวกันอยู่แล้ว
ก็คือบวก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 ไว้แล้วเออนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือ
ฮะ
มันเห็นโอกาสการเติบโต
ฮะฮะ
นะครับของ AOT
ครับ
ในเรื่องของรายได้ต่างๆยังไม่นับรวมร้านค้า
อืม อ่า
ใน สนามบินต่างๆ
พวกร้านดิวตี้ฟรีพวกร้านเชิงพาณิชย์อะนะ
เมื่อก่อนเนี่ยเขามีนโยบายเรื่องของโควิด -19 ในการที่จะงดเว้น
อืมฮึอืมฮึ ครับ
ช่วยเหลือผู้ประกอบการ
อ่าฮะอ่าฮะ
เก็บครึ่งเดียว
ครับ
หรือเก็บบางส่วน
ครับ
หรือบางช่วงไม่เก็บเลยแต่ปัจจุบันเนี่ยเขากลับมาเก็บเต็ม
อืมฮึ
100% แล้วนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือรายได้อีกทางหนึ่ง
อ่าเก็บเต็มแต่ยืดจ่าย
ยืดจ่าย
ยืดจ่ายอย่างบางตัวบางบริษัทก็ว่ากันไปนะครับ
นะครับแต่อย่างที่บอกว่าพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยในมุมมองของทางด้านบริษัทหลักทรัพย์เองอย่างบริษัทดาโอประเทศไทยเนี่ยก็ยังคงคำแนะนำนะครับ
ครับ
ให้ซื้อหุ้นของ AOT นะครับในราคา 79 บาทต่อหุ้น
อือหือ
โดยทางด้านดาโอก็มองว่าการแจ้งยกเลิกเที่ยวบินจีนที่สูงเป็นปัจจัยกดดันราคาหุ้นนะครับขณะที่ประเมินตัวเลขผู้โดยสารในช่วงไตรมาสที่
อือหือ
4 ของปีนี้ถึงไตรมาสที่ 1 ของปีหน้ายังมีทิศทางการเติบโตต่อเนื่องนะ
อือหือ
จากผู้โดยสารที่เติบโตขึ้นเนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่น
ครับ
ในช่วงไตรมาสที่ 4 ไปจนถึงช่วงต้นปี
อือหือ
ส่วนกรณีที่ AOT ขึ้นค่าบริการ PSC มองว่าเป็นกลางต่อประเด็นดังกล่าว
อือหือ
นะครับทั้งนี้ยังคงประมาณการกำไรของ AOT ในปี 2567 ไว้ที่
ครับ
20,000 ล้านบาท
อือหือ
เพิ่มขึ้นจากปีนี้เนี่ย 119%
ครับ
นะครับแล้วก็ประเมินว่าจะมีผู้โดยสารในปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ121ล้านคนด้วย
อืม นะครับอันนี้ก็เป็นการประเมินโดยดาโอนะครับก็แหมเราวนกลับมาจนได้นะสำหรับ
ครับ
AOT ขอบคุณคุณจตุพรที่กลับมานะครับ
คืออย่างที่บอกว่าเราเองก็พยายามจะสะท้อนให้เห็นแง่มุมที่มันเกิดขึ้นและอย่างที่บอกว่า
ครับ อ่าฮะ ครับ
มันก็จะต่อเนื่องสอดคล้องกันทั้งหมดนั่นแหละ
อืมฮึอืม
ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อค่าตั๋วแพงเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีผลต่อ
อือฮึ
เรื่องรายได้อื่นๆหรือค่าธรรมเนียมอื่นๆที่มันก็จะมาเกี่ยวข้องกับไอ้ต้นทุนที่มันเกิดขึ้น
อ่า ครับ อ่านะครับ
นะครับ